ทริปนี้อัมจะพาทุกคนไปย้อนวัยเด็กกันที่ Universal Osaka ค่ะ เป็นสวนสนุกที่ติดอันดับต้นๆของโลก และความพิเศษของที่นี้ไม่เหมือนที่ใดในโลกแน่นอน เขาได้นำการ์ตูนและเกมของญี่ปุ่นมาเปิดเป็นเครื่องเล่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ Super Nintendo Land หรือ Mario นั่นเองค่ะ จะน่ารักขนาดไหนตามไปเที่ยวด้วยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็พาทุกคนมาเที่ยวกันที่ Universal Osaka ค่ะ เราซื้อบัตรผ่าน เค เค Day นะคะ เออสองพันกว่าบาทเนาะใช่ไหมที่เราซื้ออ่ะ
แล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าความพิเศษก็คือว่าเราซื้อตัวของเขาเรียกว่า
Express ปะ
เป็น Express เจ็ด ด้วยเราจะเล่นเครื่องเล่นตัวดังๆเนี่ยเจ็ดตัวเลย
ใช่ ใช่แล้วค่ะ และขณะวันนี้เรามาตอนเช้านะ เรามาตั้งแต่เขาเปิดคนคือเยอะมากๆเลยอ่ะ วันนี้วันศุกร์อ่ะ เนาะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน ไปค่ะ
น่ารักนะหมวกแบบว่า เอ้ย มาริอัม มาริอัม ไม่ใช่มาริโอ
หัวโตมาก ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เข้ากับธีมมาริโอเนาะนี่เราไปซื้อหมวกมาใบนี้น่ารักมากเลย รู้สึกประมาณ แปดร้อย บาทไทยอ่ะ
เออ
สอง สองพันกว่าเยนหรือไงนี่แหละ แล้วก็ตอนนี้คือเราพกเงินสดมาไม่พอ โชคดีมากที่มีบัตรกรุงไทย Travel Card ค่ะ ก็คือเอามาเนี่ยสามารถรูดได้เลยค่ะ แล้วตอนนี้ rate เงินคือดีมากๆ คือช่วงก่อนเนี่ยไปแลกเก็บไว้
ใช่ ก็ถือว่าไม่ต้องพกเงินทอนไม่อะไรแตะจ่ายอย่างเดียวเนาะ
ใช
น่ี่ได้ครบเตียงนะครับมีหมวกมีอะไร
น่ารักไหม
พร้อมที่จะไปมงเห็ดหรือยัง
นี่หัวโตมาก ไป งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่าเนาะ ไปไปไปเราก็อยู่กันที่โซนมาริโอแลนด์แล้วนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ซื้อแบบจองมาเขายังไม่ให้เข้านะ
มันจะต้องไปแบบมาเป็นรอบๆ
ใช่ แล้วคือตอนนี้คือที่เราซื้อเป็นแบบ Fast Pass เนี่ยเราสามารถเข้าได้ทั้งวัน
พาร์ท
แต่ว่าเข้าได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้น
ใช่ ใช่
นี่เลยปะ
อย่าลืมอย่าลืม Here we
โย
go
โย่โย่ ไปเข้าไปข้างในกัน คนเยอะมากๆเลยอ่ะ
ก็สำหรับคนที่ไม่ได้ซื้ออ่ะก็จะต้องไปเหมือนไปโหลดแอป แล้วก็เหมือนแบบลงไว้ว่าจะมาช่วงกี่โมงหรืออะไรอย่างเงี้ย
จอง เพราะว่าเขาจะเขาเรียกว่ากำหนดใช่ไหมว่าแบบแต่ละรอบคนได้เข้าได้เท่าไหร่
ใช่ ประมาณนั้น
เออ พอเราโชว์บัตรไอ้ที่เราซื้อมาเดี๋ยวเขาบอกโอ้เข้าไปเล
เข้าเลยเข้าไปเลย
ย
ไป
นี่ไปมาริโอค่ะ Nintendo เราก็เดินกันเข้ามาด้านในแล้วนะคะ เราก็จะเจอโซนนี้เลยค่ะ เป็น Super Nintendo World โซนนี้เขาจะให้เราถ่ายรูปก่อนสำหรับคนที่ชอบนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากถ่ายรูปก็ผ่านไปเลย แต่เรายืนรอต่อคิวก็ประมาณ สามสิบห้า นาทีนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีแบบว่าเป็นท่อเหมือนมาริโออ่ะ แล้วเขาก็จะให้เราถ่ายรูปประมาณหนึ่งรูปหรือสองรูปนะคะ
สองรูปสองรูป
อ่า แล้วเขาก็จะให้เราอ่ะถ่ายวิดีโอ วิดีโอคือน่ารักมากเขาเป็นท่อ แล้วก็เขาแบบว่าขึ้น
เขาจะนับ
หนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ย เออ
เออ
ก็เก๋ดีนี่ใกล้ถึงคิวแล้วละ จริงๆก็รอไม่นานนะเขาบอกสามสิบห้านาทีจริงๆไม่ถึงหรอก
อาจจะเร็วกว่านั้น
อืม นี่นี่นี่เขาสอนอยู่นี่นี่นี่
เออ
ถ่ายรูปกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้ว
น่ารักมาก
น่ารักค่ะ ก็คืออย่างนี้คือรูปถ่ายอะเขาอะไม่ไม่ช่วยเราถ่ายนะ ถ้าเกิดใครมาหลายคนก็ให้อีกคนอะช่วยถ่ายได้ แต่ถ้าเกิดว่าวิดีโอเขาจะช่วยเราถ่าย แล้วก็ให้เราเลย ส่วนสองรูปเนี่ยเขาจะขายอยู่ที่ สองพัน เยนค่ะ
ให้ฝ่ายดิจิตอลด้วยนะ
ให้ไฟล์ดิจิตอลเออแต่ต้องโหลดภายในแบบเจ็ดวันมั้งใช่ไหม
ใช่ในญี่ปุ่นเท่านั้น
นี่ก็น่ารักดีนะ เก็บไว้เป็นแบบที่ระลึกใช่ค่ะ
ที่ระลึก
แล้วก็เขาจะให้ตัวนี้มาที่บอกนี่ไง เขาก็จะให้ตัว โหลดตัวนี้มาค่ะ เราก็สามารถสแกนโหลดได้
อ่าแล้วอันนี้เราก็จ่ายด้วยเนอะ
ก็จ่ายจ่ายด้วยบัตรแหละ เพราะว่าสะดวกสุดละค่ะใช่เนาะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นข้างในกันดีกว่า
ใช่มันง่ายสุด ใช่
ไปค่ะ เดี๋ยวสิ น่ารักอ่ะ ว้าว มาริโอ นี่ เราอยู่กันที่หน้าโซนเครื่องเล่นของโซนมาริโอแล้วค่ะ โซนนี้ที่เราจะมาเล่นก็คือเป็น Mario Kart นะคะ ตรงนี้ค่ะด้านในเลย ตอนนี้จะใช้เวลารอคิวประมาณ ห้าสิบ นาที
อันนี้คือ single rider นะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ารอเป็นกรุ๊ป
แบบสองคนสามคนอะไรเงี้ย
ร้อยยี่สิบ
สองชั่วโมง
ร้อยยี่สิบ สองชั่วโมงค่ะ นี่แต่ว่าเราซื้อมาก็จะมีของเราพาคาร์ที่เราผ่านผ่านเลยก็คือเป็น Mario Kart เนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปได้เลย ก็จะเป็นช่องแบบพิเศษตามมา
ไป
เขาทำที่ต่อคิวคือไว้เยอะมากๆเลยค่ะ อ๋ออันนี้ก็คือจะเป็นแบบ ตัวอะไรบ้างเนี่ย เป็นมาริโอ อ๋อ เป็นดาวหรือเป็นบทพวกดอกไม้ เข้ามาด้านในนะคะ เขาจะมีหมวกตัวนี้ให้เราใส่ค่ะ
เห็นก็บอกว่ามันจะเป็นเหมือนแบบมีแว่นมาแล้วมองมองเงี้ยได้แว่น
เดี๋ยวเหรอ เดี๋ยวหมายถึงว่ามีแว่นจากหมวกนี้เหรอ
ใช่ น่าจะมั้งไม่แน่ใจต้องไปดูอีกที
อืม เราต้องรอดูว่าเป็นยังไง
แต่พูดถึงแบบ fast pass ที่คือแบบ
เร็วมาก
ลัดไปเยอะอะ
ใช่ เดินเข้ามาเรื่อยๆเลย แล้วก็รอนี่แหละ รอแป๊บเดียว เราก็เล่นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับใครที่ชอบมาริโอนะก็มาเล่นได้แต่ถามว่าสนุกแบบว่า วิดวาหรือเปล่าอะไม่มันก็แบบสนุกแบบเด็กๆเนาะ
มันเป็น feel เหมือนแบบ Ant-Man แต่ว่ามันมี interactive มากกว่ามีแบบว่ายิง
ก็คือเป็นแบบยิงแหละยิง item ใส่แว่นแล้วก็ยิงเก็บเก็บคะแนนอะไรประมาณนั้น
ยิง item แต่ว่าตัวรถจริงๆอ่ะเหมือนเราก็เราก็ไม่ได้ขับนะเพราะมันเหมือนไปตามรางอยู่แล้ว
ใช่ไปตามรางเนาะแล้วก็พอออกมาปุ๊บเราก็จะเจอเป็นขายของค่ะอันนี้ก็เป็นพวก
โอเค
item ต่างๆนี่อันนี้จะเป็นแบบกระสุนใช่ไหม
ใช่ใช่
ส่วนตัวนี้
กระดองเต่ากระดองเต่าเวลาเรายิงยิงกระดองเต่า
เป็นเต่าอ่ะ ใช่ตึ้งตึ้งตึ้งแล้วเขาแล้วหมอเนี่ยเขาเอาไว้ใช้สำหรับแบบซุกมือเวลาหนาว
เออกันหนาวเนาะ
สำหรับหน้าหนาวนะแต่บ้านเราอาจจะไม่ต้องใช้
ใช่ <laughs>
ซื้อไปเก็บไว้ได้เนี่ยคนชอบมากเลย
อ่านี่มีกล้วยกล้วยแบบว่า
เขามีกล้วยด้วยเหรอ
ทำให้รถลื่นมีในเกมอ่ะในเกมมันจะมีเอ่อ
มาริโอมีเอามันลื่น โอเค
น่ารักนะ
ได้ก็เดี๋ยวเราไปเล่นอย่างอื่นกันต่อ
ใช่ใช่ อันนี้เป็นหมวกน่ารักมากเลยมีนี่ด้วย
ไหนลองสิ
หมวก หมวกกุ๊ปป้า ไม่ใช่ใส่ อะไรคะ
เออก็น่ารักดีนะ
<laughs>
มีหลากแบบมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะมีเป็นแบบ
น่ารักนะ
ไอปลาวาฬมั้ง
น่ารักนะ
อันละเท่าไหร่
สี่พันสองร้อยเยน
สี่พันสองร้อยเยนค่ะ
นี่นี่ด้วย มันเป็นเห็ด
อ่าเหมาะเลยกับเห็ด กลมๆเหมือนกัน
อะไรอีกอะอันนี้ปลาเหรอปลา ปลาเขามีนี่ด้วยมี มีหาง
และถ้าใครอยากเก็บแต้มนะคะ แนะนำว่าให้ซื้อตัวนี้นะ เป็นสายแบบเขาเรียกว่า item พิเศษนะ wristband อ่ะก็คือเหมือนกับเวลาเราไปเล่นเครื่องเล่นเมื่อกี้เราสามารถแบบได้คะแนนเบิ้ลหรือว่าไปเล่นแบบไอตีเนี่ย
wristband เออ
ถ้าเกิดว่าคนมี wristband อ่ะจะได้ยินเสียง
ต่อยอิดต่อยอิด
ติ้งติ้งติ้ง
ถ้าคนไม่มีอ่ะ
แต่เราไม่มีเสียงตืด
ตื้อตื้อ
อันนี้ก็ซื้อได้อ่ะ สี่พันสองร้อย เยนถ้าคนชอบเนาะ
ใช่ เดี๋ยวไปพูดเพิ่มว่ามันทำอะไรได้อีกบ้างไปโอเค
โซนต่อมาค่ะ เราจะมาเล่นโซนนี้เลยคือ Jurassic Park ค่ะ เราจะเป็นเครื่องเล่นนะเขาบอกว่าหวาดเสียวน่ากลัวที่สุด คือเหมือนกับนอนใช่ไหมคว่ำหน้า
Flying Dinosaur
เออ น่าจะแบบคว่ำหน้า
เออมันก็คือแบบว่าคว่ำหน้ารถไฟเหาะแบบว่านอนอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะแบบเวียนหัวไหมไป
เป็นไงบ้าง
เล่นสนุกมากๆเลยค่ะ แนะนำเลยนะ ก็คือตอนพอดีเข้าไปข้างในคือเขาห้ามถ่ายเขาจะให้เราอ่ะเหมือนกับเก็บอุปกรณ์ทั้งหมดเลย ดูเสียงสิแหบละ
เนี่ยได้ยิน
พอเข้าไปนะคะเขาก็จะให้เราอ่ะ นั่งก่อนแล้วก็ค่อยๆนอนคว่ำลงแบบนี้
มันคือการนอนเล่น
นอนเล่นใช่แต่เขา
นอนเล่นรถไฟเหาะ
แต่เขาก็ปลอดภัยนะ มีการล็อกตัวล็อกขาอะไรเรียบร้อยค่ะเขาก็ดูแลเสร็จแล้วก็สนุกเลยก็คือมันจะควงอ่ะหมุน
มีควงด้วย
เออหมุนซ้ายหมุนขวาอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือตั้งแต่เราเล่นมาน่าจะเป็นที่เดียวมั้งที่แบบว่านอนเล่นรถไฟเหาะ
ใช่แล้วค่ะ
สบายไหม
สบาย เจ็บคอเลยกรี๊ดตั้งแต่ต้นยันจบเลยเนาะ
<laughs> ไปงั้นเดี๋ยวไปแฮร์รี่พอตเตอร์ต่อ
หาอะไรกิน หาอะไรกินก่อนไหม
อ่าได้ได้อ่ะไปไป
ไปไป และสำหรับใครนะคะที่ชอบของแบบพวกจูราสสิกอะก็คือมาสามสามารถมาเดินซื้อได้เลยนะ ที่นี่ก็จะเป็น shop ค่ะ มีขายหลายอย่าง มีตุ๊กตา เสื้อ ส่วนนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันของเสื้อ
บ่ายๆเงี้ยกินอะไรครับ
เนี่ยเราก็เลยแวะมาซื้อเป็นขาไก่เนาะน่องไก่ใช่ไหม
เขาเรียกน่องไก่งวงมั้ง
น่องไก่งวงเออเขาบอกชิ้นละหนึ่งพันเยนค่ะแต่ถ้าเกิดว่า
ก็สองร้อยสามสิบเองเนาะ
ใช่แต่ถ้าคนอยากกินพวก draft beer ที่นี่ก็ขึ้นชื่อนะ เออก็มีขายเป็นเซตเหมือนกันนะ คนเยอะมากคือเยอะเยอะทุกเคาน์เตอร์ไม่ว่าจะเคาน์เตอร์ไก่เคาน์เตอร์เบียร์เคาน์เตอร์ป๊อปคอร์น
ทุกทุกเคาน์เตอร์
ทุกเคาน์เตอร์คือคนเยอะมาต่อคิวทุกเคาน์เตอร์เลย ได้มาเรียบร้อยแล้วสำหรับไก่งวงหนึ่งชิ้นนะคะ ชิ้นใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเนาะ เนื้อแน่นมากๆอ่ะ แล้วก็เป็นเหมือนไก่ย่างแหละจริงๆอ่ะไก่อบ
พูดถึงสองร้อยคือในสวนสนุกอ่ะเราจำได้ว่าดิสนีย์มันขายแพงกว่านี้ป่ะ
อืมนิดนึงอ่ะนิดนึงก็ขายแพงเป็นเบอร์เกอร์ รอบที่แล้วเราซื้อประมาณเจ็ดแปดร้อยอ่ะอืม
แต่นี้หนึ่งหนึ่งอันต่อคนก็คืออิ่มแล้วนะเยอะอยู่
ใช่ค่ะเยอะมาก ก็กินได้อร่อยดี ไงบ้างคะ
นั่งริมก็จะเป็นแบบผู้ประสบภัยนิดนึงนะฮะ ก็
เปียกเลย
เปียกอะไรเงี้ย ก็เหมือนแบบว่าในหนังจอแหละ มันก็คือฉลามมาตามกัดเราอย่างเงี้ย สุดท้ายเขาก็ยิงฉลามตายอะไรเงี้ย
ยิงฉลามใช่มันก็มีตุ้มตามตุ้มตามในน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เอ่ออาจจะแบบว่ามาลองดู แต่ถ้าเกิดให้เรา
คนเวลาน้อย
ให้เราเลือกนะเออเราคิดว่าเครื่องนี้ก็มันข้ามไปได้สำหรับคนที่อยากเล่นเครื่องแบบตื่นเต้นอ่ะ
ใช่ใช่
เออเพราะอันเนี้ยเราเห็นเขารอคิวกันถ้าไม่ได้เป็นแบบว่า fast pass อ่ะสองชั่วโมงอะ
เออเอางั้นเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อค่ะไปโซนต่อมานะคะที่เรามาก็คือเป็นโซนแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ
ไป
จริงๆอันนี้เขาเปิดนานแล้วนะ ของโซนเนี้ยเราเคยมาช่วงแบบก่อนหน้านี้
ใช่ใช่ ก่อนหน้านี้
ใช่เนาะตอนนี้คนก็ยังเยอะเหมือนเดิม
เพราะว่ามันก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่เครื่องเล่นแหละเขาเรียกว่าเครื่องเล่นมันสนุก แล้วก็คนที่ชอบแฮร์รี่พอตเตอร์เขาก็จะมาแบบถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ย
เนาะเขาก็จะ
มีแบบตัวปราสาทมีจำลองเมือง
ใช่แล้ว
ของในหนังมา
แล้วเขาเขาก็จะใส่ชุดแบบว่าเป็นอะไรนะ นักเรียนปะฮอกฮอกวอตส์ปะเขาเรียก
เป็นใช่ใช่ใช่
เออ น่ารักดี
ว่ามักเกิล
เต็มเลยอ่ะเนี่ย
ของเล่นเยอะ
ตรงนี้เราก็ถึงด้านในปราสาทแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นเครื่องเล่นของแฮร์รี่พอตเตอร์เข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรปะ เราก็เล่นแฮร์รี่พอตเตอร์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอยาดมหน่อย
ใช่ คือมันก็สนุกนะ แต่ว่ามันก็จะ
มันจะโยกโยกเวียนเออมันแบบควงควงเยอะอะ
เวียนหัว
ดี
ข้างในเขาไม่ให้ถ่ายถ่ายรูปเนาะเราก็เลย
ใช่แต่ว่ารอนานนะ
เออ
เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะเป็นเครื่องเล่นที่ดัง
เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะไปเครื่องเล่นอื่นกันต่อค่ะ
ใช่น่าไปสไปเดอร์แมนต่อ
สำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็น shop ค่ะ เขาขายเกี่ยวกับพวกแบบเออเสื้อมาเสื้อคลุมผ้าพันคอไม้กายสิทธิ์เนี่ย ถ้าใครชอบมาซื้อได้เลยเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรบ้างไหม อันนี้ก็จะเป็นชุดเด็กๆอ่ะน่ารักชุดนักเรียนป้าเขาเรียก อันนี้ ตัวละหนึ่งหมื่นหกพันเยนค่ะ ก็จะเป็นเสื้อข้างในที่อยู่นะเป็นเสื้อนักเรียนนะน่ารักดี ส่วนตรงนี้จะเป็นไม้กายสิทธิ์ค่ะ เด็กๆก็จะชอบมากเลย อันนี้เขาก็จะมีหลากหลายแบบหลากหลายแบบไม้นะ จริงถ้าใครเป็นสาวกของแฮร์รี่พอตเตอร์ก็น่าจะรู้นะว่าเขาเป็นแบบอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมาเลือกดูกันเอาเอง ตกชิ้นหนึ่งประมาณ ห้าพันห้าร้อย เยนค่ะ มีเยอะมาก ส่วนตู้นี้นะคะก็จะเป็นไม้ทุกแบบที่เขามีขายค่ะ เรามาถามเขาได้เลยวัสดุอาจจะแตกต่างกันเนี่ยเขาอาจจะมีเขียนว่า cherry black walnut อะไรเนี่ย มีหลากหลายเลย
คือเป็นวัสดุทำไม้อะไรอย่างเงี้ยนะ
น่าจะ ส่วนตู้นี้นะคะก็น่าจะบอกเป็นคุณสมบัติของแต่ละไม้คิดว่านะ แต่ของเขาเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยอ่ะเนี่ย
エレクトリックフロスティはすべての人の中に Three, two, one, let's go! Christmas is in the air. Oh, want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Don't care about is in the air. Oh, Christmas is everywhere.
Three, two, one, go! I just want you here tonight, holding on to me so tight. What more can I do? Baby, all I want for Christmas is you. Christmas is everywhere. Feel like it's frosty. We wish yeah! Merry Christmas!
เราก็เล่นเครื่องเล่นกันจนครบหมดแล้วนะคะ หลักๆเลยเราเล่นไปทั้งหมด หก เครื่องนะคะ โดยที่เป็นสไปเดอร์แมนเนี่ยเป็นอันสุดท้าย เพราะว่าเวลามันหมดพอดี แล้วก็สไปเดอร์แมนเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเครื่องเล่นใหม่ค่ะ ภายใน ห้าสิบเก้า วัน แล้วถ้าใครมีแผนที่จะมาเที่ยวที่ Universal Osaka นะคะ ถ้าชอบเล่นเครื่องเล่นแนะนำว่าให้ซื้อ pass Fast Tag ไปเลย คือมันก็จะประหยัดเวลารวดเร็ว อย่างวันนี้เรามาตั้งแต่ สิบ โมงที่เขาเปิดแล้วเขาปิดทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เราเล่นเต็มที่อ่ะก็ได้แค่ หก หรือ เจ็ด เท่านั้นเองเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าคนที่ไม่มี pass ที่เป็น fast อ่ะเขาก็จะใช้เวลาต่อคิวในการนาน เพราะต่อเครื่องเล่นก็จะประมาณ สอง ชั่วโมง เนาะ ก็จะใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะอะค่ะเนาะ ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนค่ะ ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยทยอยกลับบ้านแล้ว ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอปิดคลิปกันที่นี้เลย ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดแชร์กด subscribe ให้ด้วย แล้วยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย